สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเอาของใหญ่นะครับ เอาของใหญ่มาให้ชมนะครับ วันนี้เป็นงานรีวิวนะครับ รีวิวเพราะว่าเพิ่งประกอบเสร็จใหม่นะครับเพิ่งประกอบเสร็จใหม่ ซึ่งมันเป็นของแปลกนะครับ มันเป็นของแปลกแล้วก็ ผมยังไม่มีคลิปลักษณะอย่างนี้นะครับ เอามาแนะนำแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับว่าเผื่อ ใครสนใจอยากจะทำแบบนี้บ้างนะครับโอเคเดี๋ยวชม หน้าตาก่อนนะครับชมหน้าตามันก่อน นะครับหม้อแปลงเทอรอยนะครับใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากส่วนข้างหลังนะครับก็ ปกติทั่วๆไปนะครับเหมือนคนที่เขาประกอบกันนะครับพัดลม4ตัวนะครับ พัดลม4ตัวแล้วก็ ซิงค์นะครับขนาด4นิ้วนะครับคูณ14นะครับ4นิ้วคูณ14ก็คือนะครับซิงค์ สูง4นิ้วคูณ14ก็คือยาว14นิ้วนะครับนี่ ใส่ได้14คู่นะครับนี่ นับไปนะครับฝั่งละ14คู่นะครับ ฝั่งละ14คู่ข้างนั้นก็เหมือนกันนะครับ ก็คาปา12ลูกนะครับคาปา12ลูก ไม่มีร้อนนะครับสบายๆนะครับรุ่นนี้ก็เป็นไดโอดก็เป็นไดโอด3เฟสนะครับ ไดโอด3เฟสนะครับกระแสสูงนะครับตัวนี้กระแสสูงแล้วก็ คือหม้อแปลงนะครับใหญ่มากนะครับใหญ่จน พวกนี้นะครับดูเล็กไปเลยนะครับนี่ เป็นของใหม่ที่ เป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับ ที่สามารถทำได้นะครับใครๆก็ทำได้นะครับก็ที่จริงก็ เป็น แอมประกอบที่เราทำกันนั่นแหละแค่หม้อแปลงมันเป็นวงกลมเฉยๆนะครับมันก็ เลยดูแปลกตาไปนิดนึงนะครับดูแปลกตานะครับแท่นก็ ไฟเฉียงสี่แถวนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่แล้วก็มี soft start นะครับ แผง soft start นะครับถ้าหม้อแปลงใหญ่ขนาดนี้นะครับต้องมีนะครับเครื่องใหญ่ๆนะครับจำเป็นมากนะครับต้องมี soft start นะครับเวลาเปิดนะครับเวลาเปิดเครื่องเนี่ย มันจะกระชากแรงมากนะครับถ้าเราไม่มี soft start นะครับมันก็ ถ้าเบรกเกอร์บ้านเรา มันแอมป์น้อยนะครับเบรกเกอร์ก็จะทิปเลยนะครับเบรกเกอร์ก็จะตัดนะครับอันนี้ก็ ค่อยไป ว่ากันเรื่องเบรกเกอร์แต่ว่าวันนี้นะครับเอามาให้ชมนะครับเอามาให้ชมเพิ่ง ประกอบเสร็จแล้วก็ ลูกค้านะครับลูกค้าซื้ออะไหล่มาเองนะครับย้ำนะครับเครื่องนี้ลูกค้าซื้ออะไหล่มาเองทั้งหมดนะครับ ผมจะ เป็นแค่คนประกอบเฉยๆ นะครับส่วนเรื่องราคานะครับถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะลอง คร่าวๆราคาอะไหล่ให้นะครับ ว่าเครื่องนี้จะงบกี่บาทนะครับไม่ต้องไปถามใต้คอมเมนต์นะครับว่าเครื่องนี้กี่บาทเพราะว่าราคาที่แท้จริงผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าลูกค้าเป็นคนซื้ออะไรมาเองทั้งหมดนะครับไม่รู้ว่า ลูกค้าซื้อจากร้านไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวจะคำนวณให้ดูคร่าวๆว่าเครื่องนี้จะหมดงบประมาณเท่าไหร่นะครับ เตรียมเครื่องคิดเลขกดตามได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับแท่นนะครับ แท่นนี้นะครับ แท่น5นิ้วลึก30นะครับแท่น5นิ้วลึก30นี่นะครับดูความสูงก่อน นะครับ5นิ้ว2นะครับประมาณนี้นะครับ5นิ้วนะครับนี่ ลึก30นะครับ นะครับ30เป๊ะนะครับ5นิ้วลึก30นะครับ แท่น ไซส์นี้นะครับราคาน่าจะอยู่ประมาณ 3,500 ถึง 4,000 บาทนะครับ ประมาณนะครับ หรือร้านไหนที่อาจจะแพงกว่านี้หรือจะถูกกว่านี้ก็ค่อยว่ากันอันนั้นส่วนต่างนะครับทีนี้ เอาราคาประมาณไปก่อนนะครับ ถ้าเราคร่าวๆราคาประมาณได้ก็ ทุกคนก็สามารถคำนวณได้เลยว่าแท่นนี้หมดงบกี่บาท นะครับแท่นก็เอาตีไปแท่น 4,000 บาทนะครับ รวมอุปกรณ์อาจจะรวมอุปกรณ์นะครับ 4,000 บาททีนี้ ซิงค์นะครับซิงค์ขนาด4นิ้วคูณ14นะครับ ก็จะตกประมาณท่อละ 1,000 บาท ประมาณนะครับบางที่ก็อาจจะ 1,200 ก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับมีซิงค์แล้วก็มี พัดลมนะครับพัดลม high speed นะครับนี่ พัดลม high speed เป็นพัดลมเทอร์โบนะครับเทอร์โบทั้ง4ตัวนะครับหน้าหลังนะครับ พัดลมก็จะน่าจะตัวละ120 บาทถึง140 บาทนะครับนี่ แล้วก็แผ่นขนานนะครับแผ่นขนานนี่ แผ่นขนานก็คือแผ่นเดินนะครับแผ่นที่ใส่ทรานซิสเตอร์นะครับแผ่นที่ใส่ R ตัวนี้นะครับ แผ่นเปล่าๆน่าจะอยู่แผ่นละ100นะครับแผ่นละ100 บาท R นะครับ ตัวละ4 บาทนะครับนี่ 3-4 บาท ตัวหนึ่งนะครับ ก็คำนวณไปนะครับมี28 R น่าจะ คือทรานซิสเตอร์มีกี่ตัวก็นับไปเลยนะครับทรานซิสเตอร์มีกี่ตัวก็ R ก็เท่านั้นแหละประมาณนั้นนะครับบอร์ดไดนะครับ วงจรนี้เน้นเบสนะครับบอร์ดได วงจรนี้เน้นเบสนะครับผมสั่งมานะครับแผ่นละ 1,200 นะครับ แผ่นละ 1,200 บาทนะครับนี่คือบอร์ดไดนะครับแล้วก็ Capa นะครับ capa นี่น่าจะลูกละ130 บาทนะครับบางที่ก็อาจจะ150ก็แล้วแต่นะครับก็คำนวณก็บวกไปกี่ลูกนะครับ แผ่นนะครับแผ่น supply นะครับแผ่น supply ก็คือ แผ่นที่ใส่ capa เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีพวกวงจรป้องกันลำโพงนะครับ แผ่น supply แล้วมันจะมีป้องกันลำโพงในตัวนะครับแผ่นนี้น่าจะอยู่ประมาณ 500-600 นะครับ ราคา 500-600 แล้วก็มี อะไรอีกนะครับ balance input balance input ก็250 บาท ถึง300 บาทแล้วแต่ที่นะครับประมาณนี้นะครับ <coughs> แล้วก็มี ไดโอดนะครับมีไดโอด3เฟสตัวนี้ไม่แน่ใจเรื่องราคานะครับไม่เคยซื้อเลยก็ไม่แน่ใจว่ากี่บาทนะครับก็น่าจะไม่แพงหรอกมั้งนะครับ แต่ที่มันพีคสุดนะครับก็คงจะเป็นหม้อแปลงนะครับใหญ่มากนะครับเดี๋ยวผมเอาบิลให้ดูนะครับ จากบริษัท Maximum นะครับ นี่ครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับนี่นะครับ 14,000 บาทรวมส่งนะครับ 14,000 บาทรวมส่ง นี่นะครับ หม้อแปลงรุ่น 10,000 วัตต์ นี่ครับตามเอกสารของบริษัทนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับอยากโทรไปสอบถามบริษัทนะครับ ก็ นี่เลยนะครับโทรไปสอบถามอยากจะไป สั่งให้เขาพันนะครับว่ารุ่นนี้ กี่วัตต์กี่โวลต์กี่แอมป์นะครับโทรไปถามที่บริษัทนะครับไม่ต้องโทรมาถามผมว่าลูกนี้กี่โวลต์กี่แอมป์นะครับ ก็บริษัทเขา ส่งมานี่คือนะครับ มันก็คือลูกใหญ่มากนะครับใหญ่จนน่ากลัวนะครับแต่หนักมากนะครับผมบอกว่าเครื่องนี้ต้องมีน่าจะมี100 กิโลนะครับเกือบ100 กิโล นะครับเครื่องนี้รวมน้ำหนัก แล้วก็คือถ้าใครสนใจหม้อแปลงนะครับก็โทรไปตามเบอร์ของที่ผมเอาโชว์เมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็ คือเราวัดพื้นที่ไปเลยนะครับวัดพื้นที่ว่าเรามีพื้นที่เท่าไหร่แล้วก็ความสูงเท่าไหร่ ก็ ถามเขาเลยว่ามันจะลงลูกกี่วัตต์ได้อันนั้นนะครับก็ไปปรึกษาทางร้านเขานะครับก็ เอามาให้ชมนะครับเผื่อใครนะครับ สนใจแล้วก็หรือเป็นแนวทางการตัดสินใจนะครับหรือใครชอบ หม้อแปลงที่ มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับคือลูกนี้ชนฝานะครับบอกเลยว่าชนฝา ฝาอาจจะนูนขึ้นนิดนึงนะครับ อาจจะปิดแล้วนูนๆนะครับนั่นก็เป็นปัญหาที่จะต้องไปแก้ต่อไปนะครับไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องหาวิธีแก้นะครับ น็อตตัวนี้อาจจะได้เจียออกนะครับนี่ มันคงจะ ไปค้ำฝานะครับ หม้อแปลงใหญ่ขนาดนี้นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องกำลังนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องกำลังคือจ่ายได้แน่นอนนะครับ คือซึ่งผมไปอ่าน ดูใน Google นะครับอ่านดูในตามอินเทอร์เน็ตนะครับเขาก็บอกว่าหม้อแปลงเทอรอยเป็นหม้อแปลงที่ จ่ายกระแสดีกว่าชนิดอื่นๆนะครับแล้วก็พวกสัญญาณรบกวนอะไรพวกนี้นะครับมันจะนิ่งกว่า ชนิดอื่นๆนะครับอันนี้คือข้อมูลที่ไปอ่านมานะครับส่วน การใช้งานจริงก็ต้องลองนะครับต้องเอาไปลองกันดูนะครับแต่ คือสเปคนี้นะครับสามารถขับอะไรได้นะครับคือถ้าหม้อแปลงใหญ่ขนาดนี้คือ21ข้างละ4ก็สบายๆนะครับ21นิ้วข้างละ4สบายๆนะครับ อ๋อลืมบอกนะครับลืมบอกทรานซิสเตอร์ไปนะครับนี่ ลืมบอกทรานซิสเตอร์ไปนะครับก็ น่าจะคู่ละเกือบ100นะครับ น่าจะคู่ละเกือบ100น่าจะคู่ละ80-90นะครับก็นับไปเลยนะครับ มีทั้งหมด ฝั่งนี้ก็14คู่14คู่28 56คู่นะครับ ทั้งหมด56คู่ก็คูณไปเลยว่า สมมติว่ามันคู่ละ80บาทก็คูณเข้าไปนะครับ สมมติว่ามันคู่ละ90ก็คูณเข้าไปนะครับอันนั้นก็ สายไฟสายสัญญาณนะครับสายไฟสายสัญญาณก็ประมาณ 300-400 บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมคำนวณแล้วแหละนะครับผมพูดแล้วก็ผมคำนวณ ใส่กระดาษไว้แล้วแหละนะครับเครื่องนี้นะครับต้นทุนนะครับอยู่ประมาณ 26,000 นะครับ 26,000 บาทนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ ค่าทำนะครับผมคิดเท่าไหร่นะครับเครื่องนี้นะครับ ค่าทำผมคิด 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทค่าแรงนะครับเฉพาะค่าแรง เพราะว่าผมทำอยู่3 วันนะครับคือมันเป็นโจทย์ใหม่นะครับมันเป็นโจทย์ใหม่ที่ท้าทายนะครับผมต้องนั่งทำไปคิดไปนะครับลอง เอาหม้อแปลงมาวางนะครับยกเข้ายกออกนะครับวันหนึ่งประมาณ3 รอบ เอาหม้อแปลงมาวางแล้วก็ดูพื้นที่ดูอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ดู เส้นทางของดูทางที่สายมันจะไปนะครับ ก็ เป็นโจทย์ใหม่ที่ หนักนะครับหนักพอสมควรคิดหนักเลยแหละนะครับคิดหนักเลยก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็ลงตัวออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ไม่จีไม่หำนะครับแล้วก็ เทสแล้วนะครับพลังงานเหลือๆนะครับเครื่องนี้นะครับ เก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับใครสนใจหรืออยากจะ ซื้ออะไรมาให้ผมประกอบก็ได้นะครับถ้าเครื่องใหญ่ขนาดนี้ผมจะคิดค่าแรงนะครับ 3,500 บาทนะครับเพราะว่า กว่าจะขันทรานซิสเตอร์ตัวหนึ่งได้นะครับกว่าจะ ใส่ R แต่ละตัวนะครับกว่าจะวางนู่นนี่นั่นนะครับ ก็คือ ยากนะครับยากเหมือนกันนะครับกว่าจะลงตัวนะครับโอเคครับก็เอา ของใหญ่มาฝาก FC นะครับเอามาฝากให้ชมกันนะครับว่า แบบนี้นะครับก็มีนะครับผมเป็นเครื่องแรกที่ผมทำนะครับเนี่ย ใส่หม้อแปลงเนี่ยนะครับ เป็นเครื่องแรกที่ผมทำนะครับก็เป็นอะไรที่ ท้าทายนะครับโอเคนะครับ ฝาก FC นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ มีอะไรดีๆใหม่ๆนะครับผมก็จะเอามาให้ FC ได้ดูกันนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้ลงคลิปช่วงนี้นะครับมันมีแต่งาน เดิมๆนะครับเลยไม่ได้ลงนะครับก็จะบอก FC ทุกครั้งนะครับถ้ามีของใหม่ๆงานใหม่ๆที่ ยังไม่มีคลิปก็จะเอาลงให้ชมกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกคนสวัสดีครับ
เบิ่งแล้วม่วนแล้ว อย่าลืมกดติดตาม หากสนใจสินค้าตัวใด ให้โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยเด้อครับพี่น้อง